รอเฮียให้เจ้าที่รอทำไมวะ เออมันถึงเดินออกมา แล้วนี่ก็ปล่อยแม่งสับอยู่นะ
ไม่พี่โก้ก็ให้มันขายไปดิก็ขายไปดิ เหตุเกิดขึ้น
ไม่ใช่เขาเขารวมรวมสองล้านแล้วว่าเหลือไอ้ร้านเฮียเนี่ย
ไอ้พวกเฮีย
ไอ้ที่ที่ที่แกพาไปอ่ะเขาให้เดินช่องนี้ไหมอ่ะไม่จะเดินทางนี้ จำได้ไหมเออ
โดนโดนส่งกลับหมด
เอา
สี่สี่
มาป่ะล่ะ ไอ้ทูต
กูอยากจะตามทูตทูตเขมรมาด้วยเนี่ย
เขมรสี่พม่าสี่
อืม
อยู่ที่สภ.สำโรงเหนือ ลองมาตรวจสอบดูนะครับว่า จะไปในแนวทางไหนได้บ้างแต่ที่โดนแน่ๆคือทำ ก็ลองมาตรวจสอบดูนะครับ นายจ้างมันไอ้คนเคียงเนี่ยเป็นเป็นพม่า ได้ผัวคนไทย ที่เล่นแม่งให้หมด
มีตัวเสียบตลอดด้วยนะคะ เราเข้าล่อซื้อเนี่ย เราได้ของได้คนขาย แต่พอเจ้าหน้าที่ลง <laughs> ทั้งเจ้าของและคนขายหายไปไหนไม่รู้ เออ เนี่ยค่ะร้านว่างๆที่ทิ้งเนี่ยก็คือร้านที่เป็นคนขายที่เป็นต่างด้าวนะคะ ที่ทิ้งร้านไปเนี่ยบอกได้เลยว่าเยอะมากนะคะบอกได้เลยว่าเยอะมากนะคะ เพื่อนๆดูกันไว้นะ ก็เป็นสิทธิ ของเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบนะคะ
แต่นี้หายไปหมดเลยอ่ะ
ขอฟ้องหน่อยดิ
ไปหมดเลย
ขอฟ้อง เอฟ ซี หน่อยดิ เราซื้อเราได้นะแล้วคนขายก็ต่างดาวด้วย แต่พอเขาเข้ามาปุ๊บอะมันไปกันหมดแล้ว อืม
อันนี้ก็
ดูนะเนี่ย
อันนี้ก็น่าจะ ขแม
งบประมาณส่วนแม่เลยฟังไม่ออก
แม่เลยเหรอ
อืม เจ๊งเลย
ไอไอแผงนี้ไอแผงนี้
ร้านผักเสื้อแดงก็คงไปหมดแล้วมั้ง โอ้ยถ้ามีเงินไปเที่ยวต่างประเทศได้แล้วไม่ต้องขายของแล้วเออ อุ้ย เหยียบเทน ขายของมายี่สิบ
ลงเลยอ่ะลงเลย
ยี่สิบยี่สิบกว่าปี ยังไม่มีเงินจะเก็บเลย
บางที่บางที่อ่ะ ให้คนไทยทำบัตรให้
ขายเถอะค่ะ ขายมันต่อหน้าเจ้าหน้าที่นี่แหละขายไปเถอะค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำถูกคุณขายกันไปเลยค่ะ นะคะเนี่ยทิ้งแผงว่างๆเนี่ย เออ เพราะว่าสมุทรปราการว่าไงคะผู้ว่าพ่อบ้าน คนไทยจะหาแดกไม่ได้แล้วค่ะ แผงว่างๆที่ทิ้งร้านเนี่ยของเต็มร้านเนี่ยแต่คนขายไม่มีเนี่ยเออคิดเอา ไม่ต้องใช้สมองนะใช้หัวแม่เท้าคิด นะคะ พอตรวจขึ้นมาอะไรก็อย่า โต๊ะถูกหมด เมื่อกี้ตูนมันยืนรออยู่เนาะ เสียตังค์ซื้อไปเนี่ยค่ะล่อซื้องบประมาณส่วนตัว นะคะ ดูไว้นะคะเพื่อนๆนี่คือสิ่งที่เขาลุกล้ำเข้ามาแล้วก็มาเพื่อ แล้วมั้งตอนเนี้ยส้วมแตก
ยังคาเขียงอยู่เลย
เห็นไหมคะ ร้านแม่งโคตรเยอะของเยอะแต่คนขายไม่อยู่ป่านเนี้ยส้วมทะลักค่ะส้วมเต็มท่อแตกไปหมดแล้วมั้งคะ แต่ก็แปลกเนาะคนไทยแถวนี้เขาคงไม่เดือดร้อนเท่าไหร่อ่ะ เนี่ย เจ้าอยู่ไหนเออ โอ้ยขายอ่ะเออถ้าทิ้งร้านก็อดขายอ่ะ อันนี้เอาเอา ไม่อยากจะฟ้องคนดูจริง นะคะ อย่างน้อยมันก็ต้องได้ไปบ้างนะคะ มันเป็นสิ่งที่เขาทำผิดกฎหมายจริงๆเนาะเขาทำผิดจริงๆนะ เสียดายมากอะ เสียดายตอนไหนไหม เดินค่ะเดินเดินค่ะ เสียดายตอนไหนรู้ไหม ตอนที่กูล่อซื้อมันอยู่ไง เออ
บอกต้องยืนบล็อกต้องยืนบล็อกไปเลย
หัวทีมเราอยู่ตรงนู้นนะคะ
ขายถึงกี่โมงฮะ ปกติขายถึงกี่โมง
อยากจะบอก
พอดีไก่กูต้องการผัก
เอาไปยัง
เอาไปแล้ว
แล้วเอาไปไปดูดิ เอาไปที่รถยังพี่อ่ะหน้าที่พี่ร้านพี่ต้องไปดู
ยังยังยังพี่อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่เหรอ
เดินเดินเดินกันให้สะดวกค่ะ
อ๋อเอาไปทีเดียวเหรอ ไม่กี่อัน
ฮะ ของฉันน่ะซื้อไปสามล้านไม่ได้ขนาดนั้น
นี่อ่ะ
ไปหมดแล้ว
เออ คนไทยไปยืนประจันอยู่นะคนไทยไปยืนขายแทน
พัดละ คนไทยคนไทยนี่วินมอเตอร์ไซค์ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยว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 พวกเรา ไปไปถ่ายการทำงานเจ้าหน้าที่หน่อยดีกว่า
ใส่ข้าแม่เหรอ
อ่าไป ไปถ่ายการทำงานเจ้าหน้าที่
เอาเลือดสองก้อนด้วย
อยากให้เขาตื่นใช่ไหม <laughs> นะคะ ช่วยแชร์ไปทีเนาะเก็บไว้เป็น เป็น
เนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะ
ร้านเนี่ยเราให้เจ้าที่ไปตรวจสอบแล้วเพราะเราเชิญเชิญ
เอาเจ้าของไปเที่ยวต่างประเทศอยู่ค่ะ
อ่ะ เขาบอกทั้งหมดเรื่องประเทศ
จ้า เขาบอกเจ้าของไปเที่ยวต่างประเทศอยู่
นึกว่าเจ้าของไปเยี่ยวอีกแล้ว
ว่าส้วมแตกหมดแล้วมั้ง
นี่ก็เหมือนกันเนี่ยเนี่ย
อ่า ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติหน้าที่ไปนะคะเราก็ต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการทำงานนะคะ นะ ขอย้อนกลับไปรอยเดิมหน่อยได้ไหมว่ามันยังอยู่ไหม แค้นสุด แค้นสุดๆ
เดี๋ยวรวมไปทีเดียวมันได้ไปไปทีเดียวเลย
ต้องเคลียร์ค่ะหลายคน
นี่นี่นี่กี่คนนี่นะเนี่ย
สามสี่คนอ่ะ
สี่คนนี้หมดเลยใช่ไหม ปิดหมดเลยใช่ไหม
นะคะ อันนี้ก็ยังดำเนินการต่อไปค่ะทำต่อไปเรื่อยๆเพราะทุกอย่างคือหลักฐาน จำไว้นะคะถ้าทำถูกอ่ะไม่มีใครว่าหรอกค่ะแต่คุณมาทำงานผิดประเภท แค่ผิดประเภทอ่ะคุณมาทำงานผิดประเภทอ่ะเนาะ ทำงานผิดประเภทมันก็ต้องโดนนะนะ เขาให้คุณมา ทำอะไรแล้วคุณมาทำอะไรนะคะ มีเงินเปิดร้านแต่ไม่มีปัญญาขายอะไรประมาณนี้ มันน่าจะโดนนะไอ้พวกที่รับรับรับจ้างเป็นเจ้าของรับจ้างมายืนเฝ้าร้านแทนเนี่ย เขายกหูโทรศัพท์กันละนัวละนาวอ่ะ ตรวจสอบกันไปนะคะเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบกันไปนะจ๊ะ ให้เวลาเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบเอกสารนะคะ จะให้ไปพาไปไหน
ออกมายัง
ไปรวมไปร่วมไปไปรวมที่ไหนคะ
แล้วไอ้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 สามคนเมื่อกี้อยู่ไหนอะ
จะให้ไปรวมที่ไหนคะ
เอาเอาไป
รถรถจอดอยู่ไหนไม่รู้
เอามาไว้แล้ว
รถจอดไว้ไหนคะ
เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรถเรากัน
รถเล็กใช่ไหมพี่หรือยังไง
ฝากไปทาง
ยืนรอสักครู่
มามาตลาดเนี่ย
จะไปไหนจ๊ะตามจ้ะตามทางนี้จ้ะไม่ต้องเดินเองจ้ะตามจ้ะนะจ๊ะตามไปจ้ะเออ
ไปอยู่ข้างหลังเขาเนี่ย่
แม มีเจ้าหน้าที่เขาคุมไป
ไปข้างหลังอะ
เดี๋ยวกูไปส่งให้ก็ได้มา
พาไปดูด้วย
ครับ ไป เราพาผู้กระทำผิดนะคะผู้กระทำผิด ไปขึ้นรถนะคะ ของท่านนี้คือผ่านการตรวจสอบเอกสารแล้วว่าคุณทำผิดนะคะใครที่สนับสนุนต่างด้าวค้าขายก็เตรียมตัวไว้นะจ๊ะ เตรียมไว้นะจ๊ะแผงคนไทยคนไทยต้องขายนะคะ คุณจะให้เขามาแย่งอาชีพคุณให้คุณไม่ได้ขายไม่ได้นะจ๊ะอยากไปด้วยไหมจ๊ะ เออไม่อยากก็ทำงานไป ไม่ต้องซักไม่ต้องถาม ถ้าอยากไปด้วยก็ตามมา เดี๋ยวขออนุญาตไปส่งก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวจะกลับไปใหม่นะจ๊ะ
อันนี้ผู้กระทำความผิด
นะ
นะคะ
จากการตรวจสอบแล้วนะคะเป็นผู้กระทำผิดนะคะ เนื่องจากทำงานผิดประเภทนะคะ
อันนี้เป็นคนที่ทำงานผิดประเภทจากขอมาเป็นใช้แรงงานหรือว่าใช้อะไรนะคะ
เราไม่รู้ว่าเราเราไม่สามารถใช้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วนะคะ
แต่คือเจ้าหน้าที่ตรวจ เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบ
กรมจัดหางานเป็นผู้ตรวจสอบเองนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินส่งคุณถึงถึงรถเลยแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไป ลากมาใหม่ <laughs> เราแค้นมาก
เมื่อกี้ป้าคนหนึ่งเขาบอกว่า ก็เพราะว่าคนไทยมันขี้ขโมย ไม่ใช่คนขี้ขโมยไม่ซื่อ พวกเจ้าของร้าน
มันเป็นทุกสัญชาติอะค่ะ
พวกเจ้าของร้านเขาก็เลยเอาพวกนี้มาขาย
อ๋อเหรอ
เออเมื่อกี้ป้าเขาก็พูดนะ ก็คือเหมือนแบบ
แล้วคุณมั่นใจไหมว่าเขาจะซื่อกับคุณอะ
คนไทยบางคนโกง คนไทยด้วยกันยังด่าด้วยกัน
เออแล้วคุณคิดว่าต่างชาติมันจะรักคนไทยจริงเหรอทุกวันนี้มันย่ำยีเท่าไหร่แล้ว หารถไม่เจอ
เดี๋ยวมันก็กลับมา มี
เดินเล่นสักรอบ
เขาเขียนว่าเดี๋ยวมันก็กลับมา
รถของจัดหางานเลยเปล่า
เดินไปนู่น
รวมใช่ไหม เช็คระยะกันหรือยังคะ เช็คระยะยัง เช็คระยะกันหรือยัง เราเดี๋ยวระวังรถหลัง เราไม่ได้อะไรนะเราก็แค่ว่าทำตามหน้าที่นะคะเรามาช่วยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่นะคะเออในเมื่อคุณโดนตรวจสอบแล้วว่ากระทำผิด มาทำงานผิดประเภท ก็ตามนั้น
ไม่มีไม่มีอะไรของเนี่ย ไม่มีอะไร
มีทางออกค่ะมีทางออก เขาแทบจะชำนาญกว่าเราอีกนะเขาบอก เยอะมากเขาบอกว่าเยอะมากเดี๋ยวถ้าเจอตรงไหนนะแม่จะลากเลยจริงๆ แม่จำหน้าได้นะขอบอก
ทำไมมัน
อยู่ไหนอะ ซ้ายจะซ้าย
แล้วเรามานี่เราทำอะไรในใบเลย เราไปมาทำอะไร
เข้ามาตอนแรกอ่ะมันก็มาถูกไง
อืม
แต่อยู่ไปด้วยความเก่าและความเซียนไง เออด้วยความเก่าและความเซียนแค่นั้นเอง
บัตรหมดอายุด้วย
บัตรหมดอายุไม่ต่อ เฝ้าคนเดียวพอไหมอ่ะเราไปรวยเอ้ยไม่ใช่ไปรวบต่อ ถ้าเดินเจอเป้าหมายที่หนูล่อซื้อหนูล็อกเลย <laughs> หนูแค้นมากเลยทุกคน อันนี้เจ้าหน้าที่แจ้งนะคะแจ้งข้อกล่าวหานะ อ่า ดูแลเหนื่อย ไป ไปเอาเหงื่อกัน <laughs> ไปเอาเหงื่อ โมโห
เข้าไปในตลาดต่อนะคะ
ถึง
เมื่อกี้ตอนที่เดิน คนที่มาเดินในตลาดบอกพี่ทั้งนั้นแหละ แต่เพียงแค่มันไม่มีเขาเรียกอะไรเหตุซึ่งหน้า
ใช่ จริงๆแล้ว
คือมันมันเป็นแบบนี้ด้วยนะพอมันอยู่ในแผงพอลงปุ๊บมันกระโดดออกมาเป็นลูกค้า
ถูกมาจริงๆแล้วเนี่ยคือเอ่อความที่คุณจะเอาตอนขายคุณไม่ต้องแล้วค่ะ
อืม
คุณตรวจเลยค่ะ ถูกไหม เขาเรียกพฤติกรรม
อืม
พฤติกรรมที่คุณกระทำอ่ะมันไม่ใช่
ถ้าเหมือนตอนที่ลงที่นู่นนะได้เยอะเลยเนี่ย
ใช่
คือ
นี่กระโดดกระโดดออกมาจากแผงแล้วมาเป็นลูกค้าแล้วก็เดินปะปนเออ
พฤติกรรมต้องดูพฤติกรรมว่ามึงจะอยู่ในร้านเนี่ยมันไม่ใช่พฤติกรรมการนู่นนี่นั่นคือมึง
ใช่
พฤติกรรมการขาย
เหมือนที่สมุทรสาครนี่มันก็เยอะเลยคนเป็นรถอ่ะ
ออกมาหมดยัง
อยู่ฝั่งนั้น
อยู่ข้างในอยู่เปล่า
นี่นี่นี่ไอ้เหี้ยแต่งตัวเหมือนเต้เลย ไม่ใช่ ตอหอตอหอตอหอ
เต้ไปไหน
คืออะไรตอหอ เต้หาย
เต้หาย
เออแม่ง บอกให้เราเดินไป
อยู่ข้างในมั้ง ต่อ ต่อหอกระแสงทองไม่อยู่ ต่อหอกระแสงทองยังอยู่ข้างใน ต่อหอกระแสงทองอยู่ข้างใน
พาป้าเข้าไปที่รถ
ตรงไหนเด็กเอาเอาลูกน้อง
ไปไหนเด็ก
ครับนายจ้าง
ใช่ใช่มาจากงานหมอ
ต่อหอกระแสงทองยังไม่ออกมา
ตอนนี้ก็เดี๋ยวตอนนี้ตามไปแบบ
แต่ต่อหอกระแสงทองอ่ะ คู่บัดดี้ยังอยู่ข้างใน กูเรียกวีระแสงทองก็แล้วกัน ต่อหอกระสอหออยู่ข้างในยังไม่ออกมา ไปติดถ่ายรูปอยู่ไหนจ๊ะ สักพักแม่ก็กลับมา
อืม อย่าเชื่อไหมว่าแสงที่หายไปตอนแรกก็จะกลับมา
ต่อหอกระสอหอกูไปไหนวะ เหี้ย ต่อหอกระสอหอกูไปไหนวะเนี่ย โดนไอเขาเรียกอะไรนะเขาไอ้นี่หรือเปล่า เออไม่รู้สิ เมื่อกี้ยังไม่ลึกขนาดนี้นะแค่โซนนู้นนะยังโซนนี้ยังไม่มานะ
บนบ้านผมไง
เฮฮาน่าดู